แล้วก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ก็ ไวรัสโคโรนาก็แพร่เพิ่มขึ้นอีก นะครับ ในอเมริกาเอง ตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ล้านคน อินเดียเอเชียเนี่ยครับ อินเดียก็ สิบ ล้านคน ส่วนในประเทศไทย ปัจจุบันนี้ก็ หกสิบ กว่าจังหวัดแล้วครับ ในวันที่ สิบเจ็ด ก็ หกสิบเอ็ด จังหวัด ซึ่งเกือบทุกจังหวัด ยังไม่มีการตรวจสอบเชิงรุก ทั้งหมดทุกจังหวัดนะครับ ก็เป็นปัญหาหนึ่งของ เรื่องสาธารณสุขของประเทศไทยเราที่ต้อง เข้าไปดูแลตัวเชื้อไวรัสตัวนี้ให้ดี ครับ โค โควิดก็ได้กลายพันธุ์ไปเยอะแล้วจาก สามสิบสาม สายพันธุ์ ออกมากลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้การรักษาการติดตามต่างๆก็เริ่มเกิดความ ยุ่งยากขึ้น กระทรวงสาธารณสุขเองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวกับ การรักษา ป้องกัน คนป่วยจากโคโรนาเองก็ทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ดีๆที่ควรจะ มาช่วยกันก็คือ งดการ จัดงานฉลองรื่นเริงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน ในการจัดกีฬา ที่สัมผัสกัน ง่ายเช่นฟุตบอล หรือกีฬาที่สัมผัสตัวกันได้ง่าย นะครับก็ควรจะงดหรืองานเลี้ยงฉลองงานสังสรรค์ปาร์ตี้ต่างๆ ทำให้การแพร่เชื้อติดต่อกันไปได้ง่ายดายเป็นเรื่องที่อยากให้เราทุกๆคนมาให้ความสนใจมาร่วมกันต่อสู้ยกกาดสูงๆไว้ป้องกันไว้ให้เชื้อตัวนี้มันกระจายไปจากการฉลองของเรา นะครับก็ สมุทรสาคร ก็เป็นแหล่งที่กระจายเชื้ออย่างดี อันหนึ่งเลยนะครับถ้า เราไม่ควบคุมกำกับ จังหวัดสมุทรสาครให้ดี เพราะว่าสมุทรสาครเองมีแรงงาน ที่เคลื่อนย้ายมาอยู่ประมาณ สามสี่ แสนคน มันก็จะเป็นเรื่องที่ เกิดการติดต่อได้โดยง่ายเพราะว่า คนไปแถวโน้นก็จะติดต่อคนสู่คนไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือรูปร่างของ ตัวอย่างโคโรนาไวรัสว่ามันเป็นหน้าตาอย่างไร มันจะมีขาออกมาไปจับกับ คือตัวไวรัสนะไวรัสโครัส โควิดนี่นะครับ เดี๋ยวคัดตรงนี้นะฮะ ครับ ไวรัสโคโรนาหรือเชื้อโรค COVID-19 เชื้อโรคไวรัสนี้เป็นไขมันเป็นโปรตีน ล้อมรอบมันไม่ได้เป็นเซลล์นะครับเป็นเพียงโปรตีนหรือ ไอในสายเดี่ยวนะครับ มี ผิวเป็นโปรตีนซึ่ง อยู่ เหมือนอยู่รอบๆไปติดกับต้องต้องมีเซลล์มารองรับถึงจะมีชีวิตอยู่ได้นะครับทำให้ โคโรนาไวรัสตัวนี้เนี่ย เมื่อเจอ สบู่ หรือแอลกอฮอล์ มันก็จะทำให้ตัวไขมันที่หุ้มอยู่นั้นแตก ทำให้มันสลายตัวไป เนื่องจากว่าตัวมันไม่ได้มีชีวิตอยู่นะครับเป็นเพียงโปรตีน จึงไม่ถือไม่ใช่ว่าตายไปนะคือสลายตัวไป แยกตัวจากกันไม่มีที่จะไปจับได้และตัวไวรัสโคโรนา COVID-19 นี้ ไม่สามารถอยู่ได้ในธรรมชาติเองโดยที่ไม่มี สิ่งมีชีวิตให้มันเกาะอยู่นะครับ ไวรัสโคโรนาอยู่อย่างไร ถ้าเราทำให้ เชื้อมันแตกมันก็จะ หมด ฤทธิ์ โดย วิธีนี้ก็ทำให้ว่าเราป้องกันอย่างไร ง่ายๆครับก็คือล้างมือบ่อยๆล้างมือด้วยสบู่ดีที่สุดนะครับไม่ต้องเป็นสบู่ที่เป็น สบู่ยาหรือต่างๆขอให้เป็นสบู่ ล้างแล้วก็ ล้าง ให้ทั่วถึง คงยี่สิบวินาทีเป็นข้อแนะนำที่ทางการแพทย์เขาแนะนำมาแต่คนที่ล้างมือถึงยี่สิบวินาทีคงไม่เยอะมากแต่ว่าเราล้างบ่อยๆ ก็จะดีที่สุดหรืออาจจะใช้เจลล้างมือก็เจลที่มีแอลกอฮอล์ประมาณสัก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ยิ่งทำให้ มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ การแพร่เชื้อโรค COVID-19 แพร่อย่างไร ก็ แพร่โดยคนสู่คนจากดรอปเล็ต ซึ่งเกิดจากการจาม การไอการพูดจาต่างๆทำให้ละอองน้ำออกมาจากจมูกจากน้ำลาย นะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือมันจะไปเกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายเรา ซึ่งก็ยังไม่ได้เข้าสู่ตัวร่างกายเราเพราะว่า ผิวของมนุษย์นี่เป็นเซลล์ปิดเชื้อโรคไม่ได้เข้าไปง่ายๆ แต่ว่า มันจะเข้าไปตักเกิดจากการขยี้ตา หรือการไปเช็ดปากถูกับปากหรือจมูกต่างๆ ซึ่งจะ ตัวนี้เชื้อโรคจะผ่านเข้าไปในเยื่อบุต่างๆนะครับก็ ให้หลีกเลี่ยงการขยี้ตาเมื่อไป ข้างนอกนะครับ แล้วก็ตัวเชื้อเองนี่ยังสามารถขับมาทางอุจจาระได้ด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอีกครั้งหนึ่ง การป้องกัน เชื้อ COVID-19 ก็พูดหลายรอบแล้วว่าล้างมือด้วยสบู่หรือเจลล้างมือบ่อยๆบ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยง นะครับพื้นที่ที่เสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล หรือ จุดที่คนเยอะๆนะครับก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวล้างมือบ่อยๆเจอสบู่เจอห้องน้ำก็ล้างมือ แล้วก็ต่อมาก็ สวมหน้ากากตลอดเวลา ความจริงผมก็ต้องสวมนะครับแต่ว่าในห้องนี้มีผมอยู่คนเดียว นะครับก็เลยไม่ต้องสวม การสวมหน้ากากเองเป็นการป้องกัน การติดต่อทั้ง ไปสู่ผู้อื่น และ ทั้งรับเชื้อโรคจากผู้อื่นเนื่องจากว่า droplet มามันจะมาติดที่แผงแมส นะครับแล้วก็ droplet จากตัวเราก็จะติดที่แผงแมสทำให้แมสถ้าเป็นแบบใช้แล้วทิ้งก็กรุณาทิ้งอย่างเก็บให้ดีแล้วค่อยทิ้งส่วนถ้าเป็นแบบ เป็นแบบผ้าก็ซักล้างทุกครั้งที่ จะเอามา reuse นะครับ การป้องกันที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าเราจะล้างมือหรือใส่แมสมาแล้ว ก็หลีกเลี่ยงการไปขยี้ตา จับบนใบหน้าปากจมูก นะครับพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด ฝึกใช้ นิ้ว ก้อยในการสัมผัส สิ่งต่างๆเช่นกดปุ่มลิฟต์หรือ ใช้สัมผัสอย่างอื่นๆเนี่ยใช้นิ้วก้อยเป็นตัวสัมผัสเพราะนิ้วก้อยเวลาเรามาสัมผัสใบหน้าเราเราก็มักจะไม่ค่อยได้ใช้นิ้วก้อยเท่าไหร่ กรณีไอจามก็ พยายามควบคุมการแพร่กระจายของ ตัวเชื้อโรคซึ่งไปทางการไอการจามโดยดรอปเล็ตที่ผ่านจากลำคอของเราออกไป ไวรัสโคโรนา อยู่ใน อากาศข้างนอกได้นานขนาดไหน นะครับ กรณีที่ ถูกจามออกมาจากตัวเราหรือ ได้รับละอองจากที่ไหนที่หนึ่งนะครับถ้า ไปอยู่บนกระดาษชำระหรือหนังสือพิมพ์ก็จะอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมง นะครับ ถ้าเกินนั้นก็จะไม่สามารถติดต่อได้ ถ้าอยู่ในทองแดงก็อยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สี่ ชั่วโมง นะครับ เพราะว่าทองแดงมันมีตัวอิเล็กโทรไลต์ electrostatic อยู่ ถ้าอยู่บนพลาสติกโลหะสแตนเลส ทีนี้ยาวเลยครับ เจ็ด วัน ก็คือพูดง่ายๆว่า เราจะเห็นแม่บ้านนั่งทำความสะอาดเช็ดราวบันไดเช็ด อุปกรณ์ต่างๆตลอดเวลา เพราะว่าตัวเชื้อโรคพวกนี้จะอยู่ได้ยาวนานถึง หกเจ็ด วันนะครับ ถ้าอยู่บนลังกระดาษล่ะ ลังกระดาษที่เราเก็บของต่างๆในบ้าน ก็อยู่ได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ถ้าอยู่กับเงิน แก้ว สี่ วันครับ สี่ วันเป็นระยะเวลายาวนะครับ เงินที่เราเก็บมา ทอนมารับมาจากแม่ค้า ต้อง เอาไป ทำการฆ่าเชื้อ หรือผึ่งแดดไว้ให้มัน รับแสงแดดก็จะตายไปในเวลาสั้น นะครับ จากนั้นสิ่งที่สำคัญคือมือที่สัมผัสพวกธนบัตรต่างๆเนี้ย เมื่อ กลับถึงบ้านหรือไปถึงที่มีแหล่งล้างไม้ล้างมือก็ต้องรีบล้างมือก่อน อื่นใดทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าอยู่บนผ้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดหน้า แมส ต่างๆ พวกนี้ก็สองวัน นะครับ ก็พยายาม ควบคุม อย่าให้มันกระจายไป โดยการซักล้าง เพราะการซักล้างคือการไปใช้ ฟองสบู่หรือผงซักฟอกที่มีฤทธิ์ทำลายโปรตีนให้ เซลล์ ไม่ใช่เซลล์ทำให้ผิวไขมันมันแตก มันก็จะหมดฤทธิ์ไป นะครับ เชื้อไวรัสโคโรนาเอง อยู่ในละออง ฝอยจมูกนี้ได้ประมาณ ห้า นาที ถ้าอยู่ถ้าอยู่ในอากาศนะ ห้า นาทีก็จะ สูญเสียสภาพไป เจ็ดแปด ชั่วโมงเมื่ออยู่กับบนพื้นโต๊ะหรือ ลูกบิดประตู อย่างที่ผมคุยไปครั้งแรกแล้วนั่นแหละครับ ถ้า แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก็อยู่ในผ้า นะครับ ก็อยู่เป็นเดือนก็คืออยู่ในพื้นที่อุณหภูมิต่ำกว่า สี่ องศา นะครับ ถ้าเป็นฤดูนี้ก็จะอยู่ได้ยาวนานขึ้น นะครับ ก็ขอให้ ระมัดระวัง take care เรื่อง เชื้อโรคตัวนี้ให้ดีครับ